คลิปนี้ขอตั้งชื่อว่า คาร์ดิโอโชว์กากนะครับ คาร์ดิโอโชว์กากมัน คือการคาร์ดิโอลักษณะนี้นะครับก็เป็นการคาร์ดิโอเป็นการฝึกในเรื่องของ performance ของนักกีฬานะครับก็คือการใช้ยาง mini band นะครับ ก็คือเขาเรียกท่าอะไรนะ ชับชับชับร้อยแรงครับ เขาเรียกท่าอะไรนะผมจำชื่อภาษาอังกฤษได้มันเป็นการฝึกแรงต้านกับฝึกแรงระเบิด ไปในตัวของนักกีฬาครับก็ เข้าเข้าออกออกก็คือตัดเลยตัดเลยชับชับชับนะครับเพลงของเจมส์เรืองศักดิ์เพลงนี้ทำท่าตัดตัด มีชื่ออยู่ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกผมไม่ค่อยฟังภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษมันกากไงของผมอ่ะ ก็คือจะเป็นนักกีฬานะครับที่ก็คือส่วนมากจะกีฬาที่ฝึกความคล่องแคล่วในตัวเช่นการวิ่งเปลี่ยนทิศทางใช้แรงระเบิดนะครับเช่นกีฬาฟุตบอล กีฬาในรักบี้กีฬาบาสเกตบอล กีฬาที่ใช้แรงระเบิดแล้วก็คือวิ่ง sprint อะไรประมาณนี้ครับเขาจะฝึกในลักษณะของ performance ของนักกีฬานะครับเราก็สมมุติเราเล่นฟุตบอลเราก็ท่าพวกนี้มาฝึกได้นะครับเมื่อกล้ามเนื้อเราเริ่มแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ เราก็สามารถฝึก ในของสาย performance ของกีฬาชนิดนั้นให้ตอบโจทย์กับกีฬาชนิดนั้นๆนะครับ ก็คือคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้วนะครับ คาร์ดิโอโชว์กากนะครับเกิดมาเพื่อโม้นะครับร้อยแรงครับนายไข่จ้องนะครับ